ก็ต้องขอขอบคุณครับมิตรรักนักเพลงอีกมากมายหลากหลายสายครับหลากหลายเสียงครับที่กิ้งกลางมาพูดมาคุยกันตาเสือนอนหดก็ต้องขอขอบคุณเอาเป็นว่าเดี๋ยวจัดไปก่อนหนึ่งผลงานเพลงครับกับไวยพจน์เพชรสุพรรณบทเพลงเพราะๆที่ชื่อว่าแม่ดอกบัวแดงครับ
แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแน่ แหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงามน้ำใสเป็นลายเหลื่อมกระเพื่อมตามแม่ดอกบัวงามขยับดอกใบไกว แกว่ง ผุดผุดดำดำพี่ว่ายแหวกน้ำไม่ยังหยุดเอื้อมถึง ดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรงเจ้าพึ่งมันแกล้งมันทำราวเป็นเจ้า บึง น้ำในบึงนั้นมันกระชอน กระชอกกลายเป็น ละลอกเสียงซาตึงซาตึงตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงหนีตายวายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรงชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแซงจะเด็ดบัวแดงก็มีแมลงห่วงบัว น้ำในบึงนั้นมันกระชอน กระชอกกลายเป็น ละลอกเสียงซาตึงซาตึง ตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงหนีตายวายบึงเลยอดดึงบัว แดงแม่บัวกลางบึงพี่อยากจ ดึงมาหอมหน่อย ลมพัดผึ้งต่อย ต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแซง เรามันแก่เกินแกง เลยหมดแรงไปเด็ดบัว
ครับ ก็จบลงไปครับกับบทเพลงเพราะๆ ของอาจารย์ไวพจน์ครับเนาะ <laughs> แม่ดอกบัวแดงครับเนาะ แม่บัวกลางบึง พี่อยากจะดึงมาหอมหน่อย <laughs> ลมพัดผึ้งต่อยเลยถอยไปนั่งหมดแรง <laughs> แหม อาจารย์ไวพจน์ร้องเอาไว้นะดีเนาะ